สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ถึงช่วงนี้จะมีฝนตกลงมาในพื้นที่ภาคเหนือ ทางกรมป่าไม้และกองทัพบกของเราก็ไม่ได้ดิ้งนอนใจ เราพร้อมปฏิบัติงานเสมอหากเกิดสถานการณ์ไฟป่า ส่วนสภาพอากาศจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามกันได้เลยค่ะ
สภาพอากาศภาคเหนือในวันนี้นะคะ มีเมฆเป็นส่วนมาก โดยมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน และมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง และตาก ส่วนในช่วงวันที่ 9 ถึง 13 เมษายน อากาศร้อนถึงร้อนจัด กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียส คุณภาพอากาศในวันนี้ ค่า PM 2.5 อยู่ที่ 30-114 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และ AQI อยู่ที่ 35-224 อยู่ในเกณฑ์ที่ดีถึงมีผลกระทบต่อสุขภาพ พื้นที่ที่มีผลกระทบต่อสุขภาพ คืออำเภอแม่เสลียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน และอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่าน เมื่อนำค่า PM 2.5 ไปเปรียบเทียบกับเมื่อวาน มีค่าคุณภาพอากาศสูงขึ้นเกือบทุกจังหวัด ยกเว้นอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย จังหวัดแม่ฮ่องสอน และจังหวัดอุทัยธานีที่ค่าคุณภาพอากาศต่ำลง ส่วนจุดความร้อนในวันนี้พบ 321 จุด พบมากที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยเมื่อนำจุดความร้อนไปเปรียบเทียบกับปี 63 พบว่าลดลง 723 จุด และเปรียบเทียบกับปี 64 เพิ่มขึ้น 321 จุด ส่วนในประเทศเมียนมาพบ 4,904 จุด ลาวพบ 3,546 จุด และกัมพูชาพบ 146 จุด โดยสรุปแล้วในภาพรวมพื้นที่เผาไหม้และค่าฝุ่นละอองเพิ่มขึ้น สภาพอากาศส่วนใหญ่อยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ ส่วนการปฏิบัติงานวันนี้ พันเอกวรจักรเตปิน รองหัวหน้าส่วนปฏิบัติการเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันจังหวัดเชียงใหม่ ณ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธาน ชุดรณรงค์ไฟป่าหมอกควันกองพันทหารม้าที่ 12 กองพลทหารม้าที่ 1 เข้าพื้นที่ปฏิบัติการดับไฟป่าเพื่อควบคุมไฟป่า ณ บริเวณบ้านห้วยกูด อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ ชุดขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมมณฑลทหารบกที่ 310 เข้าร่วมประชุมการห้ามเผาอย่างเด็ดขาด เพื่อเน้นย้ำให้กับราษฎรในพื้นที่ ณ ที่ทำการกองทุนบ้านน้ำดิบ อำเภอบ้านตาก จังหวัดตาก ชุดขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมกรมทหารราบที่ 7 กองพลทหารราบที่ 4 เข้าพบปะนายกเทศบาลตำบลทาปะดุก เพื่อประสานงานแนวทางการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันในพื้นที่อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน
ป่าสวย น้ำใส สัตว์ป่าปลอดภัย ถ้าเราไม่เผาป่าค่ะ